สวัสดีทุกคน จะมาอัปเดต Skincare จะบอกว่าพื้นพื้นตัวเองนะ เป็นคนผิวหน้าที่ถามว่ามีสิวไหมก็มีสิว แต่ว่าจะเป็นรอยมากกว่า คือปิดเทอมอะ คือก่อนหน้านี้เทอมสองใช่ปะ คือมีสิวเยอะมาก ปิดเทอมก็คือแบบดูแลตัวเองอะ ก็คือจะมาแนะนำ Skincare ที่ใช้เอง คือถามว่าหน้าใสขึ้น ใสขึ้นนะ ไม่ได้อวย ใสขึ้นแต่ว่ายังมีรอยอยู่ อืม โอเค อย่างแรกทุกวันเราต้อง clean หน้าให้สะอาด คือตื่นมาก็ clean clean ทุกวัน ตอนเย็นก็ต้อง clean ก็ใช้เป็นนีเวียตัวนี้เลย ก็คือยี่ห้ออื่นก็ดี แต่ว่าที่ใช้อันนี้ก็คือ ตอนวัตสันมันมีโปรเลย จัดมาเลย นี่ใช้จริง ใช้จริง โอเค ต่อไปก็จะเป็นส่วนของ Skincare อย่างแรกที่ใช้หลังจากล้างหน้าเสร็จอะไรเสร็จ นี่ ใช้ Clear Nose ซองสีฟ้าก็คือฮิตมากอะ ใช่ปะ เห็นเต็ม TikTok ใครก็ใช้ น้องจะเป็นครีมสีใสๆแบบนี้นะ เกลี่ยง่ายแล้วก็ซึมไว ถามว่าสิวลดไหมก็ มันก็ใช้ดีนะสำหรับนี่ แต่ไม่รู้อ่ะ อันนี้ใช้แบบสองกล่องแล้วอะเนี่ย คือ ยกกล่องหมดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ต่อไปที่ใช้คู่กันก็คือเป็นซองสีม่วง สีม่วงตัวนี้ก็จะช่วยลดรอย ถามว่าลดรอยลดไหมก็ยังไม่ค่อยเห็นผลขนาดนั้นนะ ส่วนตัวก็ยังไม่ค่อยเห็นผลขนาดนั้น ใช้มาจากจะหมดกล่องที่สองแล้วอะ อันนี้ซองสุดท้ายอะ อืม น้องสีม่วงก็คือ เป็นใสๆแบบนี้ แล้วก็ซึม ซึมหายไปเลย ก็ใช้ทั้งสองตัวก็ไม่รู้สึกว่าเหนอะหน้า อืม การลดรอย ก็ใช้เป็นมิซูมิตัวนี้ จริงๆมียาแต้มสิวอันหนึ่ง สี สีจำไม่ได้แล้วอะ สีฟ้าหรือเปล่า กลิ่นก็คือ ก็ออร์แกนิกอยู่นะ อืม ออร์แกนิกเลย ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าแบบไม่ล้างออก รอยแดงรอยดำจากสิวดูจางลงภายในเจ็ดวัน ซึ่งฉัน ฉันว่ามันยังไม่ได้เห็นผลขนาดนั้นนะ คือรอยอะมันต้องใช้ระยะเวลาหนึ่งออกใช่ปะ ต่อไปเป็นส่วนของกันแดด กันแดดนี่สำคัญมาก สำคัญที่สุด Banana Boat อันนี้เป็นสูตร Long Wear นะ ใช่ปะ มันก็จะมีสูตรสีเขียวใช่ปะที่เป็นไดรี่ กับเนื้อของน้องก็จะเป็นแบบ แนะนำให้ทุกคนทากันแดดสองข้อนิ้วนะ จะได้แบบมีประสิทธิภาพ น้องก็จะเป็น สีใสๆแบบนี้ เกลี่ยง่าย มีน้ำหอมนะ ถ้าใคร แพ้น้ำหอมอะไรเงี้ย ก็ไม่แนะนำ ซึม ซึม ซึมนะ ไม่ได้ทำให้หน้าวอกด้วย อืม อันนี้ดี Moisturizer อันนี้ทุกคนต้องทาทุกสภาพผิวต้องทา ก็คือจะเป็นความชุ่มชื้นให้กับใบหน้า อืม อันนี้คือทุกคนต้องทานะ อันนี้ใช้ของ CeraVe เจ้าเดิม คิดว่าทุกคนคง คงใช้อะ จริงไหม เนื้อก็เป็นสี ขาวๆใสๆ อันนี้เป็น CeraVe แบบโลชั่น มันก็จะมีแบบ ครีมด้วย อันนั้นสำหรับคนหน้าแห้ง อันนี้ โลชั่นสำหรับคนหน้ามัน ผิวของเราก็คือผิวมัน มันเลย ก็เกลี่ยง่ายแล้วก็ซึม ซึมไว ต่อไปจะเป็นส่วนของ เมคอัพมั่ง ก็คือส่วนตัวจะเป็นคนที่ไม่ใช้รองพื้น ไปเรียนหรือว่าไปอะไรอย่างเงี้ย ก็จะใช้แต่ cushion ซึ่ง cushion ที่ชอบหรือว่าที่ชอบเลยอ่ะ ก็คือจองแซมุน เป็นแบรนด์เกาหลีที่รู้สึกว่าเออราคาแพง ราคาแพง แต่ก็ ยอมลงทุน เออถ้ามาตกอ่ะ มันจะมี refill refill ด้วยใช่ ก็คุ้ม คิดว่าคุ้มนะ เราใช้เป็นเบอร์ light จะบอกว่าตัวนี้ให้ finish ที่ผิว glow มาก คือไม่ติดแมสเลยอะ จริงๆ หน้ามันก็ ก็เอาอยู่นะ ไม่ได้ติดแมสเลย อันนี้คิดว่าถ้าถ่ายรูปอะผิวก็สวย แนะนำ แต่ราคาก็จะสูงหน่อยอย่างที่บอก ต่อไปเป็นส่วนของ คิ้ว ก็ใช้เคที่ดอมเหมือนเดิม ตัวเนี้ยสีน้ำตาล dark brown ก็คือถ้าเลือกถ้าเลือกเครื่องสำอางได้หนึ่งชิ้นก็คิ้ว คิ้วเท่านั้นที่ knock everything ไม่ใช่ ถ้าขี้เกียจแต่งหน้าก็จะกรีดแค่อายไลเนอร์จบ จะบอกว่าเราเป็นคนที่แต่งหน้าเราชอบไม่เซ็ตแป้ง เพราะว่ามันจะอุดตันอะแต่ไม่รู้นะ แต่คิดว่าถ้าถ้าแป้งที่แบบจะเบลอผิวดีอย่างเงี้ย ก็แนะนำพรอันนี้นะ ราคาถูกแล้วก็เซเว่นก็มีอ่ะ อืม อันเนี้ย ผิวสวยใช้แล้วไม่ลอยด้วย ลิปมันเป็นคนที่ปากแห้งมากๆ ต้องทาทุกเช้าทุกเย็นเลย ที่ใช้แบบประจำแล้วถูกๆอะเภสัชในเซเว่นอะไรเงี้ยก็มี พูดแล้วก็ทา พูดแล้วก็ทาเลย ตอนนี้อัดคลิปเป็นเวลาแบบสี่ห้าทุ่ม ต้องต้องเบาเบาเสียงนะลิปที่ชอบก็จะเป็นช่วงนี้ได้มาใหม่ ได้มาใหม่เรารู้สึกว่าเราชอบ เขาอ่านว่าโรมานโรมานใช่ไหม ของเป็นของเกาหลีอะ สียิฟโรสนะศูนย์สาม ฉันเห็นแบบ TikTok อะไรเงี้ยเยอะมากก็เลยแบบต้องตำนะ ก็มีแค่นี้ ไม่ได้มีอะไรมากสำหรับ skincare routine ก็ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบ ก็ขอตัวลาไปก่อนแค่นี้ อ่าอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe วันนี้อาจจะมาแบบพูดแบบเสียงเบาๆนิดนึงก็ไม่ต้องตกใจนะ จริงๆเป็นคนที่พูดมาก โอเคสำหรับคลิปนี้ไปละ